เป็นข่าวเกี่ยววัยทองฮะ
ว้าย เดี๋ยว เห็น
เนี่ยเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของมนุษยชาตินะหมาแมวนี่มันไม่มีวัยหมดประจำเดือนนะฮะ
อ่ะแล้วมันมีไปจนแก่เฒ่าเลยเหรอพูดจริงเหรอ
จริงๆในโลกเราเนี่ยณตอนนี้ที่เขารู้จักกันทุกวันนี้
เนอะ อืม
มีสัตว์ที่มีวัยหมดประจำเดือนมีแค่มนุษย์เราวาฬไพลอตและวาฬเพชฌฆาตเนี่ยที่มีวัยทอง
โอเคอืม โอ้
แล้วเป็นปริศนาทางชีววิทยาว่าหนึ่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะปรับตัวมาเพื่อให้สืบพันธุ์ให้ได้มากที่สุดใช่ไหมแล้วทำไมอยู่ดีมันมาหยุดสืบพันธุ์คำถามที่สองคือปกติสัตว์ทั่วไปเวลามันหยุดสืบพันธุ์แล้วหรือเครื่องเคราในการผลิตลูกของมันเนี่ยหมดอายุมันก็มักจะตายไปนึกภาพแม้กระทั่งพืชต้นไม้หลายชนิดออกดอกปุ๊บตายแต่ว่าเนี่ยคนเรา
มันใช่โอเค
ลองนึกดูคนนี่หมดประจำเดือนอายุเท่าไหร่แล้วก็อยู่ต่อไปอีกเป็นหลายสิบปีอ่ะนึกออกป่ะ คือมันมีอย่างนี้มันมีฝูงออก้าอยู่ฝูงหนึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกาเขาศึกษามันมานานมากไงยุค 70 อ่ะอายุยืนแล้วแบบจากยุค 70
Won't you get me to funky down
เนี่ยถ้ายุค 70 ก็จะมาเพลงนี้นะ
Won't you get me to funky down
ยุค 70 เนี่ยเราก็จะรู้ว่าตัวนี้เคยมีลูก
อืม
คุณผู้หญิงคนนี้เคยมีลูก แล้วปรากฏว่าก็เจอป้าแก่หลายตัวที่แบบว่าตั้งแต่มีลูกครั้งนั้นมาแล้วผ่านมา40ปีเนี่ยยังไม่มีลูกอีกเลยทุกวันนี้เนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งอายุ103ปี
โอ้อายุยืนจัง
นะเขาตั้งชื่อเล่นให้มันว่าแกรนนี่นะฮะคุณยายช่วงชีวิตที่ผ่านมา40ปีเนี่ยไม่ได้สืบพันธุ์เลยฮะก็เนี่ยได้ค้นพบว่ามีคุณยายอยู่ปะปนกับรุ่นหลังๆอ่ะรุ่นที่ยังแบบสาวยังหนุ่มอะไรก็อยู่รวมกันทั้งหมดนะน่าจะเรียกได้ว่าเป็นวาฬวัยทองโอเคสิ่งที่เขาค้นพบล่าสุดก็คือว่าในฤดูร้อนเนี่ยพวกฝูงออก้าเนี่ยจะไปหาแซลมอนกินกันแล้วก็จะต้องมีผู้นำฝูงพาไปหาแหล่งแซลมอนเนี่ย
น่ารักนะฮะ
โอ้อย่าบอกนะว่าเป็นผู้เฒ่าแกรนนี่
ใช่เป็นผู้ที่รู้ดีที่สุดในฝูงว่าต้องไปหาแซลมอนที่ไหน
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าฤดูไหนที่แซลมอนหายากเนี่ยนะคุณยายจะมาเป็นตัวนำฝูงเลย
เก่งจัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าหน้าที่ของสาววัยทองทั้งหลายเนี่ยฮะถ่ายทอดข้อมูลจากประสบการณ์ชีวิตเนี่ยให้กับรุ่นต่อๆมาคือปกติถ้าในทางการคัดเลือกตามธรรมชาติเราจะบอกว่า เราถ่ายทอดพันธุกรรมโดยการมีลูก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 แต่จริงมันมีสิ่งที่เรียกว่า indirect fitness คุณไม่ต้องถ่ายทอดพันธุกรรมโดยการผลิตลูกเองก็ได้คุณเอาพลังงานคุณเนี่ยมาดูแลเครือญาติของคุณให้เขาอยู่รอดได้ดีโดยที่ตัวคุณไม่ต้องคลอดลูกเองยีนมันได้รับการสืบทอดต่อไปเหมือนกันแต่สืบทอดผ่านตัวอื่นนะไม่ใช่ผ่านลูกเราแค่นั้นเองอันนี้คือไขปริศนาทางชีววิทยา
โอเค
นะฮะ